สามสีนี่นะครับสามสีนี้ ส่วนนี้เป็นลูกเจ้าทองสามตัวนะครับสองแม่หกตัวครับ พรุ่งนี้เว้นเช้า แม่ แม่รอก่อนนะครับ <laughs> ปล่อยให้ลูกๆกินกินก่อนนะครับความเสียสละของคุณแม่ครับ คุณแม่นั่งรอนะครับแม่ อันนี้เจ้าทองลูกเจ้า เจ้าอ่ามอมนะครับเจ้ามอม เป็นแม่เจ้าทองแล้วก็เป็นแม่สามสีนี่นะครับสามสีนี้ ส่วนนี้เป็นลูกเจ้าทองสามตัวนะครับสองแม่หกตัวครับ นี่เจ้าตัวเล็กครับเจ้าตัวเล็ก น้องสุดท้องครับ สีขาวล้วนเลย ผมอิ่มแล้วครับ <laughs> นี่ มาอีกหนึ่งเจ้าหางขอดครับมาละ มา
อะไรลูก ตัง
เอา
ทำอะไร ทำอะไร ครับพ่อ อะไรพี่อ้วนต้มใส่อะไร ทำอะไร
ทยอยอิ่มกันแล้ว <laughs> ผมเริ่มอิ่มกันแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ เพิ่มให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ทานข้าวแล้วก็ให้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารเม็ดไปกินก่อน
น้ำมันนอนเลย
นี่ครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็มานั่งสบายใจเลยครับ นี่ อิ่มแล้วครับ ผมอิ่มแล้วครับ
ปิดแล้วปิดตู้แล้ว
แน่เจ้าตัวเล็กก็อิ่มแล้ว ตัวเล็ก
เอาไปหมดเลยมั้ง
อ่าตัวเล็กมา
เนี่ยที่ผมทำไม่ถอย ไหนโน่นมันทำยัง
เดี๋ยวเจ้าทองเจ้าขอดนะครับ เจ้าหางขอดนี้เป็นน้องเจ้าทองนะครับ เป็นลูกของเจ้าหม่อม ส่วนตัวเล็กอิ่มหมดแล้วครับ หกตัวนะครับ มีแรงต่อ เดี๋ยวก็วิ่งหยอกล้อกันนะครับ นะครับ อะไร เอ้า คุบอะไรครับ อิ่มแป้เลย สบายเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กำลังทยอยอิ่มแล้ว เจ้าขอดก็อิ่มแล้วครับ เหลือแค่เจ้ามอมกับเจ้าทองนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ